ครับผม มาเบิ่งวิธีอุ่นข้าวเหนียวครับ อุ่นข้าวเหนียวแบบบ่มีเตาบ่มีหวด อุ่นใส่หม้อหุงข้าวครับ ครับ แล้วก็เอาข้าวใส่ถ้วยแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อหุงข้าว หนึ่งข้อมือครับ แล้วก็เอาลงหม้อหุงข้าวครับ ตั้งแบบนี้ครับ แล้วก็กดครับ นั่นแหละครับ แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ ครับ ครับ หลังอุ่นไว้ 7-8 นาทีก็ได้ประมาณนี้ครับ นะครับ ฮ้อนๆ เลยครับ ครับ เราก็จะได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ นี่ครับ นุ่มๆ ฮ้อนๆ ครับ แบบนี้เลยครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ